เช้าวันนี้ สิบแปด สิงหาคม โปรตอนและ Smart Automobile ได้ลงนามในข้อตกลง การเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็ก Smart Hashtag วัน ในตลาดมาเลเซียและไทย โดยจะมีการเปิดตัวเป็นครั้งแรกในอาเซียน ในช่วงต้นไตรมาสที่ สี่ ของปีหน้า สองพันยี่สิบสาม Smart Hashtag วัน เป็นรถ crossover ที่ถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์มไฟฟ้าแบบ Open Source ที่เรียกว่า Sustainable Experience Architecture หรือ เอส อี เอ ของ Geely โดยบริษัทจะเริ่มเดินสายการผลิตภายในปีนี้ที่ประเทศจีน เพื่อมาแข่งขันกับรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็ก อย่าง Hyundai Kona และ Volkswagen ไอ ดี ทรี มีขนาดตัวถังใหญ่กว่า Smart รุ่นก่อนๆ ใกล้เคียงกับ Mini Countryman คือมีความยาว สี่พันสองร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก มิลลิเมตร ฐานล้อยาว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร Smart Hashtag วัน มีระยะทางวิ่งสูงสุดต่อชาร์จที่ สี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตร จากแบตเตอรี่แบบ เอ็น ซี เอ็ม หรือนิกเกิล โคบอลต์ แมงกานีส ขนาด หกสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยในช่วงแรกของการเปิดตัว Smart Hashtag วัน จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวที่ขับเคลื่อนล้อหลัง ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยหกสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยระบบขับเคลื่อนรูปแบบอื่น รวมถึงขนาดของแบตเตอรี่ คาดว่าจะมีการเปิดตัวตามมาในภายหลัง ซึ่งแพลตฟอร์ม เอส อี เอ สามารถรองรับมอเตอร์ไฟฟ้าได้สูงสุดถึง สาม ตัว ห้องโดยสารภายในของ Smart Hashtag วัน มาพร้อมระบบ Infotainment หน้าจอแสดงผลขนาด สิบสองจุดแปด นิ้ว จอแสดงผลการขับขี่มีขนาด เก้าจุดสอง นิ้ว ส่วน Head-Up Display มีขนาด สิบ นิ้ว ในขณะที่ระบบความปลอดภัยที่สำคัญมีดังนี้ ระบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนมุมอับสายตาด้านข้าง ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ เป็นต้น ตามแผนงานล่าสุด โปรตอนจะเปิดตัว แฮชแท็ก วัน ในประเทศมาเลเซียเป็นตลาดแรกในอาเซียน ในช่วงต้นไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบสาม ตามมาด้วยตลาดเมืองไทยในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสี่ จากการเปิดเผยของโรสแลนด์ อับดุลเลาะห์ ซี อี โอ ของโปรตอน Smart Hashtag วัน รุ่นพวงมาลัยขวาจะเริ่มมีจำหน่ายก่อนในสหราชอาณาจักรในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ แต่การส่งมอบจะมีขึ้นตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไป พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ